เฮ้ยโยสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ มิสเตอร์ มิสเตอร์ช่างมันเถอะครับ เราจะไปหา ตัดไม้กันนะครับไม่ต้องตัดหรอกครับเจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี แล้ว ฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจ
ฝ่าบาท
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน
ข้าเอง ก็สังหรณ์ตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
หกล้มเฮ้ยเอาของมาให้แฟนด้วยดิพี่กุลขอด้วย
เพียงแต่ไม่มีใครกล้าพูด
มีแค่อันเดียว
โม
บางทีทุก
มีแอปเปิลกับเอ็ก
หกล้ม
คนอาจจะไม่
คุกคามเท่าไหร่
เรื่องนั้นเกี่ยวกับราชาจินโจ
มันจะไปจบที่ตรงไหน
ถึงเสด็จปู่
หาที่ขุดเหล็ก
เอ้ยไม่ไม่ไม่
หาที่ขุดเหล็กก่อน
แต่นี่เป็นเรื่องในราชวงศ์
แม่ท้อแท้มันคง
ไม้ดิเฟิร์ม
ฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจ
เผยเรื่องนี้ไม่ได้
ชีวิตมันต้องเดิน
จะให้ผู้คนรู้เรื่องนี้ไม่
หาความฝัน
ฝ่าบาท กระหม่อมเข้าใจความเจ็บปวดพระทัยของฝ่าบาท
หกล้มทุกความเท่า ไร มันจะไปจบที่ตรงไหน
กระหม่อม
ไหนพี่คุณ
และไม่พูดถึงเรื่องนี้อีกต่อไป
แม่ท้อแท้มันคงไม่ตายฉันยังคงใจ
เมื่อเหตุการณ์เป็นเช่นนี้
ไม่ใช่นะครับ
ก็จำเป็นต้องช่วยหมอหญิงคัง ลูกสาวแท้ๆของเบคซักกูตามที่หมอเบคบอก
นะ
จะทรงวินิจฉัยกับเรื่องนี้ไม่
พี่กุลเอาไหม
เอาละ
ได้
ชุดเกาะ
ไม่เช่นนั้นจะทรงหวัง
เอามาดิ
ประชาชนมีความ
เอา
ชุดเกาะ
ภักดีต่อราชวงศ์ได้อย่างไร
pickaxe เหล็กมาด้วย
ครับ
พะยะ
pickaxe เหรอ
ขวา
เออ
เดี๋ยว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  แม่ท้อใจมันคงไม่ตายฉันยังคง ฉันยังคงหายใจ ชีวิตมันต้องเดินตามหาความ ฝัน หกล้มทุกทำเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหน
ถ้ามาเปรียบเทียบแบบนั้นแสดงว่าจะไม่มีผลนะ นี่ก็ผ่านมาครึ่งชั่วโมงแล้ว
จะเหน็บจะเหนื่อย
เฮ้ยไม่นะ
ให้ถึง
แบบนั้นเลยนะ
แม่ท้อแท้ ได้ pickaxe เหล็กยัง
ยัง
หกล้มทุกทำเท่าไร
ข้าคิดว่า คงจะรอต่อไปไม่ได้
มันจะไปจบที่ตรงไหน
ข้าต้องทำตามรับสั่งแล้วแต่เท้า
อ่ะพี่กุล
โปรดรออีกสักครู่เถอะ โปรดรออีกสักพักหนึ่งก่อน ท่านหลีกทางไปดีกว่า
หกล้ม ทุกทำเท่า
ถ้าขืนท่านยังขัดขวางข้า
ไร
ก็คงต้องลากท่านออกไป
มัน
แต่เท้า ท่านตัวแทนพระองค์
ไปไหนพี่กุล
เออเดี๋ยวแป๊บนึง
ท่านตัวแทนพระองค์
อ๋อพะยะค่ะ แต่เท้าหมอเบก ตอนนี้ในวังเป็นยังไงบ้างครับสำนักราชเลขายังไม่มีหนังสืออะไรส่งออกมาอีกเลย
อาจจะ
พระราชาไม่ยอมถอนรับสั่งลงโทษ
อาจจะกดผิด
อ่านี่บอกเลย
ชีวิตมันต้อง
หาบ้านหาบ้าน
ฝ่าบาท กระหม่อมไม่ได้ต้องการ
อยู่ในบ้านหลังนี้เลย
ให้พระองค์ทรงสืบหาความจริงเบื้องหลังของเรื่องนี้
ลูกบ้านหลังไหน
หลังนี้
กระหม่อมแค่อยาก
แคบเกินไปไหม
ขอให้ฝ่าบาททรงเห็นแก่ความซื่อสัตย์
ช่างมันไม่สน
อยู่ด้วย
และความภักดีของข้า
ชีวิต
ตายอย่างไม่เป็น
เนี่ยอันนี้มันเกะกะ
ขอให้ข้าได้รับผลกรรมดีที่ทำโปรดเคารพรับสั่ง การลงโทษหมอหญิงข้าด้วยพะยะค่ะ
โต๊ะมันเกะกะ
ข้าควรจะทำยังไงดีนะ จะเปิดเผยเรื่องก็ไม่ได้ และจะใช้เหตุผลอะไร
เกียน พี่กุลในหีบไม่มีอะไรเลยเหรอเนี่ย
ไม่มีทำไม
สั่งสอนพะยะค่ะ
ฉันยังมีตังค์
ตอนนี้ทางท้องพระโรง
หัวใจ
ได้เตรียมให้ฝ่ายบันทึกประจำวันและบันทึก
ชีวิตขอเผาถ่านเผาถ่านกันนะพี่
ไป ตอนนี้ถึงเวลา
พี่ พี่พี่พี่
วันนี้ข้าคงไม่สะดวก
พี่กุล
ตามประตูให้คนอื่น
ให้เลื่อนออกไปก่อน พะยะค่ะ
ชีวิตมันต้องเดิน
อะไรนะ ฝ่ายบันทึกเหรอ จะบอกว่าฝ่ายบันทึก
แป๊บหนึ่งนะพี่กุล
พะยะค่ะ
อะไรมึงวะ
ขอแป๊บเดียว ขอลงแมปก่อน
บางทีถ้าหากทำแบบนี้
มอดมอดมอด
อ่า สาวซอน ไปเรียกหัวหน้าฝ่ายบันทึกประวัติศาสตร์มา
หดลมที่
เร็วเข้า
รีโมท
ทางตา
เอามาดิ
มันจะ จบที่ตรงไหน จะเหน็ดจะเหนื่อย ให้ถึง เข้าเลยพี่กุล ฉันยังไม่ตาย ได้ ชีวิตมันต้องเดินต่อ หาความฝัน หกล้มทุกทางเท่า จะไปจบที่ตรงไหน จะเหน็ดจะเหนื่อย
วันนี้เราพบกับลุงพีแล้วแต่ก็สาวโทรลน
พี่กุลอยู่ไหนเนี่ย
สาวแค่ไหน
แม่เจ้าฉันลูกจะเอาบ้านนั้นเหรอ
เออหาประตูให้มันไม่เฉย
เหรอ เป็นไงเพิ่งไปขุดเพชรมา อยากได้อะไรบอกแฟม รวย
อยากได้อะไรไปฆ่าตัวตายดิ
ไม่เอา แม่ชอบเธอ กูลเพชรอยู่ในหีบนะ เจออ่ะพี่กูลเพชรอยู่ในหีบนะ ตรงกัน
มึงเป็นเลยเนี่ยฮะ เฮ้ยลาวาแล้วอ่ะ
ว่าลัว เฮ้ยพี่กุลอย่าอุด
ทำไม
เออ เอ้า จะขี่เรือบนรางมา ชีวิตมันต้องเดินตามหา วิธีดับลาวาแบบง่ายๆนะครับ แม่ชอบใจนี่คงไม่ตาย ใจ ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน เฮ้ยน้ำมันมาได้ไง ได้ยินเสียงไฟฮะ พี่คุณปรับปรับบ้านให้ใหญ่ขึ้น เอาไหม ทุบด้านหลังออกพี่คุณ ฝัน ล้มทุกทานเท่าไร ขอหาไม้ก่อน จะเน็บจะเนก็ต้อง พี่คุณขยายขยาย
ไม่อยากก็ทุบด้านหลังดิ มาหาบล็อกไม่เจอ
ฮะ ตกใจหมดเลย ไม้อยู่ไหนฮะ
บล็อกไม่มีเลยเหรอวะ
เออเดี๋ยวหาให้ อ่ะ
ไอ้ใกล้มืดแล้ว
อ่ะพี่คุณเอาบล็อกไปในหีบ
บล็อกบล็อกเดียวก็พอโอ้โห
มืด เอาไปทำอะไร
เดี๋ยวรู้เองเฮ้ยจะมีซอมบี้ปะเนี่ยแฟม
ปรับไม่มี แต่แฟนปรับมี
เฮ้ย
ปรับมี ระดับกลางพอ
เตรียมดาบก่อน
พี่พี่กูจะไปลบเหรอ ล้มดูทาง มันจะไปจบที่ตรงไหนเจนเน็บเจนเน่
ไม่พี่ไม่เคยลบ
ที่โซจะมันจะไม่คุ้ม ได้จดจำ ดูตะวันสวยงาม
มาแล้ว
อะไร
ซอมบี้มาแล้ว
ไม่เป็นไรเลย กลัวอะไรอ่ะ
ซอมบี้มาพร้อม skeleton
ยังรู้วิธีจัดการ พี่กุลใช้ประตูเหล็ก
ไม่มีเหล็ก
ไม่มีเหล็กใช่ไหม ชีวิตมันต้องเดินตามมา เอาไปครับเอานะ
ได้ยังเนี่ย
ได้แล้ว ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน
พี่เขียวแม่งแม่งยิงว่ะ
เอ็มซีไม่มีเหรอ
ไม่มี
โม
จริง
ใช่อ่ะ เคลียร์อะไรไหม
หิน เฮ้ยลืมไปเรามีคันโยกอยู่ โอเค
เฮ้ยเมื่อกี้ได้ยินเสียงธนูเฮ้ยพี่กุลออก เฮ้ย มันจะไปจบที่ตรงนี้จะเหน็บจะเหนื่อย ต้องไป ให้ถึง พี่กุลสไปเดอร์แมน ทุกคนเฮ้ยพี่กุลมีธนูไหม
มีมีแต่ดาบ โอ้ ต้องดูทีวีอีก รู้ป่ะพ่อพี่เป็นไหน
ไปไหน
ไปดูรถ ไปดูรถคันใหม่แล้วก็ซื้อ ไม่ต้องพูดแล้วพ่อพี่มา
All these people are about to die! You guys ready for this? Are you guys ready for this? Donald annihilation!
คุณเอาธนูใส่ไปให้แล้วนะ
Hey, Today we're back
ธนูคูณเท่าไหร่ไม่รู้
Here in Besiege, we have these amazing little vehicles. Well, this one isn't really that little, but it's a hovercraft. It's like
ตาพ่อมาแล้วเหรอ
It's a hovercraft boat. I don't know really what
พ่อขาย
พ่อตา
we can fly around
จะไปตลาดอยู่
just like that.
ตลาด
Yep, and we can
ของยา
we have bombs.
ซื้อของเล่น
ใครเปิดมาอีกนะ
อืมเฮ้ย
พ่อเปิดช่องเก้า
เฮ้ย สเกล
พ่อเปิดช่องเก้า
ดูหนังพ่อ
เฮ้ย ไม่
พ่อมา
ไหนตัวพี่ปูนนะ
คาถานินจา
ที่นอนมันได้เก็บอยู่บ่
ฮะ
โอ้ยเก็บที่นอนแหม
ไฟฟูตอนนั้นแม่เก็บแล้ว
เก็บเก็บเก็บ
เย็บเย็บ
ที่คุณตายเหรอ
เอาโทรศัพท์โอโป้ไปหนึ่งแฟม
โอแอล
พับเก็บ
หาตังค์อีกกู เมื่อวานนี้ได้มาสองร้อยอู้ซื้อกับเขาวนร้อยนึงซื้อมาเลยบ่
เหลือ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 ยี่สิบเอ็ดบาท
โอ้ยใบนี่สำคัญป่ะนี่
ไม่
เนี่ยว่ากิน
นี่ไม่ใช่
เอารีโมทมาเลย
เพลงอะไรอ่ะ
ข้าวเหนียวปิ้ง
ฮะ
ข้าวเหนียวปิ้ง
เหนียวปิ้ง
มีเรื่องดีแบบนี้เขาคงไม่ควรจะร้องไห้
พี่คุณสงสัยต้องสร้างป้อมแทนแหละ
จะจัดงานยิ่งใหญ่
สร้างป้อมด้วย ด้วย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 
ไปเอาคุณวะ
เดี๋ยวนะขอโหลดก่อน
คุณวะ
ไม่เคยผิด
เลยเดี๋ยว
พี่คุณ
วันจันทร์ก็วันศุกร์แค่นั้น
หาบันไดก่อนไม้ไม่มี
ฮะ ไปแล้วไปแล้ว
ไม้มันจะไม่มีเฮียอ๋อไม้อันนั้นสติ๊กเหรอ
เออ
อ๋อโทษทำสองด้านนะ
หัวบอกไว้ก่อนนั่นไง หลบ
ทำไปก่อนเลย
มีซอมบี้ไง
พักก่อนนะ จบคลิปเพียงเท่านี้แหละครับ